นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอะทำอะไรอะ
ไข่แดง
ทำเค้กเหรอ
เปล่า หงหยกเอานมมา
นมนมนมที่อุ่นใช่ปะ
อืม
เขาจะทำอะไรอะ
อ่ะแล้วมันจะสุกเหรอ
มันไม่ต้องสุกก็ได้ไข่แดง
โอ้ยหงโยก
โอ้
ทำ
โอ้โห
ค่อยๆทำ
หงหย ก
ค่ะ
โอ้
โอ้ตาย ค่อยๆทำลูกไม่ต้องรีบ
เอาอันเนี้ยอันเดียวพอ เอาราดข้างล่างหรือว่าราดข้างบนข้างบนก็ได้
เมื่อไหร่
แกเชื่อฉันไหมว่าอร่อยมาก
เชื่อ ใส่น้ำตาลยัง
แต่ฉันว่าแกควรจะใส่น้ำตาลนิดนึง
เออ อะไรอ่ะ ใส่มาไหนอ่ะ
ครีม
ใส่มาไหนอ่ะ
สองช้อนก็ได้ลูก ช้อนครึ่งก็ได้เดี๋ยวมันหวานไป อืม
อ่า
เอออันนี้โคตรน่ากิน
แกต้องล้างทำลายหลักฐานด้วยนะ
อ่า ขอบคุณมากนะ
อ่าไม่เชื่อ
จริงเหรอ
เถียงฉัน ก็อกสิ
ไม่เอาแค่ยี่สิบวิอ่ะ
ถ้าบัดดี้ฉันท้องเสีย
ยี่สิบวิคือ ไข่แดงเขากินดิบๆกันทั้งนั้นแหละ
เอาได้แต่นี้มันผสมกับไอ้ Coffee-mate อีกไง
อ๋อใส่นี่แล้วไง ใส่นมร้อนแล้วไง
อ๋อ
ขอโทษ
แกก็ลองชิมสิเนี่ย
กินได้เลยเหรอ ไข่แดงมันยังไม่สุก
กินได้ ไข่แดงเขาก็กินดิบๆกันทั้งนั้นน่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวบัดดี้ฉันท้องเสียทำไง
แก อ่าไม่เชื่อฉันก็ทำไปแกชอบพริกแพงสูตรอ่ะ
จริงเหรอถ้าบัดดี้ท้องเสียอะฉันซวยเลยนะ
ฉันยังกินเลย
ไม่อยากใส่ไข่ว่ะ
เลิศ
เออความคิดของนางอะ เราเลอะไหม จะจะวาดหน้ายิ้มเหรอ
ว่าเป็นจุดเฉยๆอะ
เออ ช่างเข้ากันเหลือเกินสปาเกตตี้กับของหวาน ประหนึ่งว่าเป็นซอส แกเขาขอช้อนหน่อย
ใครอ่ะ
เนี่ย
โหรู้เลยอ่ะรู้ฮะ
สวัสดีครับ
รู้เลยอ่ะใครอ่ะ เอ้ย บอกไม่ได้
รู้เรื่อง
บัดดี้ผมน่ารักมาก พี่เบลชัวร์เลย
ไม่ใช่นะ พี่ยังไม่ตื่นไหม
เออว่ะ
มากวันนี้ยังติดใจอยู่เลยเก็บมาด้วย
หมดแล้วเหรอ
หมดเมื่อคืนหมดเลย
แรงมากแต่ละคน ใช่วะ
ของเซเว่นก็อร่อยนะพี่นัน
จัดไป
ฮะ
ยอมกันที่ไหน
เห็นเมื่อเช้าเขาเวฟกันอะ
เวฟแล้วมันจะ
ละลายเหรอ
มันจะนุ่มกว่าแต่ว่าพี่ว่ามันแบบนี้อร่อยกว่า
โอ้ยที่เด็ดอ่ะ อย่างงี้แข็งๆอร่อยนะน้ำตาลเป็นน้ำตาลอะ ของเซเว่นก็อร่อย คุณเอก็อร่อย
อืมใช่
<laughs>